สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมาดู รถ แบตหมด สตาร์ทไม่ติด เราเลยสั่งซื้อนะครับมันเป็น เขาเรียก Car Jump Starter นะครับ ก็คือ power bank นะฮะ power bank ใช้ในกรณี แบต แบตเราหมดนะครับเราสตาร์ทรถไม่ได้ เรามาดูอุปกรณ์นะครับว่าในกล่องซึ่งซึ่ง สั่งซื้อมาวันนี้เลยนะครับ เพิ่งได้มาเลยนะวันนี้ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ชิ้นแรกนะครับ สองน่าจะเป็นสาย สาย ยู เอส บี นะครับ น่าจะเป็นสำหรับใช้ชาร์จพวก มือถือนะครับมีหลายแบบนะครับมีของ Samsung Type C ก็มีนะครับแล้วก็เป็น Apple นะครับ ในกล่องก็จะมี สายคีบนะครับ สายคีบ ดำลบ แดงก็ บวกนะครับ สายชาร์จ ก็คู่มือ ยี่ห้อนี้ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นยี่ห้อนี้ป่ะครับ อันนี้แบตเราหมดเลยนะสตาร์ท สี่ห้ารอบแล้วไม่ได้ สตาร์ทไม่ได้เลย นะ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือยังไม่ได้เสียบ มันก็ยังมีไฟนะไฟขึ้นมาแค่เก้า นะครับไฟก็จะขึ้น ไปเรามา เสียบ สายชาร์จดูนะครับ เสียบสายชาร์จดู เมื่อกี้ไม่ติดนะฮะ โอเค นี่เราจำจำแล้วนะครับ บวกบวกลบลบนะครับ ลองดูนะครับ เออนี่มาหน่อยนี่แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา พอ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  ถอดก่อน เอาใหม่ดู เห็นหรือเปล่า กดแล้วบ่ บ่ยังมีเสียงเลย ออกก่อน ออกก่อน สรุปไม่ได้นะครับ แบต ชาร์จไปสี่ห้าทีแบตเหลือขีดเดียวหมดเครื่องร้อนนะ น่าจะกำลังไม่ถึง สายร้อนเนี่ยนะ สรุปไม่ได้ เฟลนะครับเฟล ร้อนมาก โอเคครับเดี๋ยวหาวิธีกันต่อวันนี้จะสตาร์ทรถได้ไง เดี๋ยวใครคือผมทำผิดวิธีก็บอกด้วยนะครับ คอมเมนต์มาบอกเลยกันนะฮะว่าผมทำถูกวิธีไหม จะต้องสอดท้ายอะไรก่อนไหม อันนี้คือคีบแล้วก็สตาร์ทเลยนะครับสี่ห้าทีแบตหมดนะครับชาร์จมาทั้งวัน โอเค อี พี นี้ก็ แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม